ปาด พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง บักบวบฝรั่งเพิ่นพุ้นน่ะ สุดยอด เนี่ยจ้ะพุ้น หมากซาบลาบอยู่พุ้น มาบุกสวนพี่สุวรรณเพิ่น พุ้นน่ะบักถั่วเพิ่น หมากถั่วซาบลาบเต็มอยู่ ดกคักดกแน่ ข้าวโพด ปาดพุ้นน่ะ แถวเป็นแถวอยู่พุ้น บักพริกในสวนเพิ่นพุ้น เต็มสับลาบอยู่ พุ้นน่ะ บักบวบฝรั่งหน่วยนี่ สองหน่วย สามหน่วย สับลาบอยู่ เดี๋ยวพามาเบิ่งไอ้ผักสลัดเพิ่นเด้อพ่อแม่พี่น้อง กับบักฟักเพิ่น สุดยอดเลย ปีนี้ก็มารีวิวสวนเพิ่นคือเก่าล่ะพ่อแม่พี่น้อง ของเจ้าของบ่มีหยัง พุ้นน่ะ สาบลาบอยู่ โอ้ย พุ้นน่ะ เบิ่งผักสลัดเพิ่น <laughs> โอ้ย อีพ่ออีแม่ข้อย เบิ่งไอ้ต้นนี่ขึ้นฉ่ายเพิ่นข้างในเด้อ เอามาเบิ่งต้นขึ้นฉ่ายเพิ่นข้างใน สุดยอดเลยผักเพิ่น พุ้นน่ะ องุ่นเพิ่น องุ่นลาวเด้อนี่ ต้นโหระพาเพิ่นพุ้น ขึ้นฉ่ายเพิ่นพุ้น บักพริกเพิ่น มะระขี้นกเพิ่น บักเขือเทศเพิ่น ซาบลาบอยู่ ทางพุ้นเพิ่นกำลังหดน้ำอยู่ เขือเทศ เพิ่นกำลังหดน้ำอยู่จ้ะพุ้นน่ะ โอ้ย ต้นขึ้นฉ่ายไทยเด้อนี่ เพิ่นได้ปุ๋ยซะแล้ว ปุ๋ยไข่เปลือกไข่ เอ็มร้อย นมซะแล้วพุ้น สับลาบอยู่พุ้น มะระขี้นก เบิ่ง เบิ่ง มาหาขอผักลาวไปกินซื่อแหละพุ้นน่ะ โหระพาเพิ่นแหม เบิ่งว่านี่มะระขี้นกเพิ่นนี่ เฮ้ย โพดปุ๋ย สับลาบอยู่นะ กวงมะเขือเทศเพิ่น เฮ้ย สอนของเพิ่นนะจ๊ะเนาะ เพิ่นเลี้ยงหมา เลี้ยงหมาให้แม่ป้าเพิ่นพุ้น ทั้งหมาทั้งแมวเพิ่นพุ้น สลัดสีม่วงของเพิ่น งามเนาะ สีเขียว เฮ้ย ผักกาด ห้องบักแตงเพิ่นบัดเทื่อนี้ ในสวนเพิ่นเด้อ พุ้นน่ะบักพริกลาว พุ้นน่ะ พริกลาวซาบลาบอยู่บัดเทื่อนี้ <laughs> เขียวๆ นี่บักพริกหมดเด้อนี่ พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องจ้ะ อันนี้มันออกสี อันนี้มันใหญ่แล้วมันออกสีอ่อนๆ บัดนี้พุ้นน่ะ ซาบลาบอยู่พุ้นน่ะ เฮ้ย โพดแล้ว เพิ่นละหดน้ำอยู่พุ้น เบิ่งบักแตงลาวโคตรดกเลย อุ้ย บักบวบไอ้นี่
ถ้าไม่ร่วงนี่จอยเอ้ย หักหมด
อะไร
พริกเนี่ย
เหรอ
เออ ต้นมันหักจะหักหมดอ่ะ ทีนี้มันร่วง
เพิ่นว่าบักพริกเพิ่นหล่นบ่จับ พุ้นน่ะ ปาดโธ่ พุ้นน่ะบักแตงลาว <laughs> สะออนของเพิ่น เพิ่นขยันปลูก พุ้นน่ะ ผักอีตู่เพิ่น พุ้นน่ะ แมงลักอี แมงลักกับโหระพาเพิ่น ต้นบักเขือเพิ่น สับลาบอยู่ บักแตงห้อยซาบลาบอยู่นะ สะออนบักพริก พุ้นน่ะ หน่วยบักพริกเพิ่นพุ้นน่ะ ซาบลาบอยู่พุ้น สะออนบักพริกเต็มต้นอยู่เนาะยายเนาะ ขนาดว่ามันหล่นเด้นี่ สุดยอดเลยพุ้นน่ะ เลิศอีหลี
ถ้าไม่ร่วงก็เยอะ
ต้นข้าวโพดเพิ่น ข้างนอกพุ้น อันพุ้นน่ะบักถั่วน่ะซาบลาบอยู่พุ้น บักถั่วมันกะดกอยู่เด้ล่ะยาย บักถั่วเจ้า ถั่วมันกะดกอยู่เด้ล่ะ
ดก แต่ว่าถั่วฝักยาวแม่ยาวตาย
อันฝักยาวๆ นั่นน่ะนะ
เออ ที่เคยปลูกน่ะ มันบอกเนี่ย ปีเนี่ยยาวแค่เนี้ย
อุ้ย
มันไม่ยาวแล้ว ดูแตง
สะออน
อีหนอกตอกแหนก อันนั้นบวบยังไม่ใหญ่ บวบงู บวบลาย
บวบลายนี่เขากินสดได้ไหมยาย
เขากินได้
เหรอ
เออ
เขากินกับไอ้น้ำพริกเหรอ
เออ ผัดไข่ก็อร่อย เรียบร้อยแค่นี้จบข่าว
ดูแลแต่ผักดูหัวขาวหมดแล้ว
ไม่มีเวลาแต่งตัวปี 2-3 เดือนเนี่ยที่ไม่ค่อยได้นี่ไง ไม่มีเวลาว่าง
บ่เบิ่งเวลาเจ้าของแต่งตรงแต่ตัวเวลาบ่มี หัวหงอกหัวหยังหมด โอ้ย สะออนผักเพิ่น สวนเพิ่น หมากแอปเปิ้ลเพิ่นหล่นซาบลาบอยู่พุ้น ทางพุ้นก็งามเด้พ่อแม่พี่น้อง พุ้นน่ะดอกมงดอกไม้เพิ่น โอ้ย อันนี้ต้นใบบัวบกเพิ่นเด้อนี่เด้อ คืองามคักแท้ ดอกไม้แล้ว ปาดเจ้าต้นบักกูดเจ้าแหม จักปีแล้วก็ต้นนี่
นะ
จักปีแล้ว โอ้
เอามาให้เมื่อปีที่แล้ว
ปาด พุ่นน่ะมันเป็นลูกอยู่พี้ สุดยอดเลยนี่ ตะไคร้เพิ่น ต้นบักเดือยเพิ่น
นี่ไม่ได้ให้น้ำ เห็นไหม เหี่ยวหมดเลยนี่
ไปได้สิฮอดเมืองไทยนี่คะนี่
ยังบ่ได้ฮอดเลย
เออ พุ่นน่ะต้นบักเดือยเพิ่นน่ะ เออ เต็มมันแล้วค่ะ ปลูกหยังกัน มันมักเฮ็ดนำสวนนำท่า
เห็นลูกบ่
เห็น
ออกให้ ออกลูกตั้งหลาย ร่วงทิ้งหมด
ผัก
อากาศเย็นหน่อยก็ตาย
นี่เก็บในสวนตินี่
มันร่วงเมื่อวานนี้ลมพัดไง อ๋อ ทุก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  ลมพัดมาไปเลย ไปหมดเลย
ตั้งแต่สุกไปมันหล่นนี่
เออ มันสุก มันยังบ่ทันสุกดีนะ มันหล่น เลยเก็บมา
หวาน หวานแซ่บขนาด อื้อหือ ต้นว่านหางจระเข้เพิ่น ใบเตยเพิ่นคืองามแต่ใบเตยไหม
ซื้อมาต้นน้อยๆ นึง
แม่นพุ่นตินั่นแต่น่ะ
ไปเบิ่ง อันนี้ลูกใหญ่ อันนี้ลูกเล็ก มันมีสองต้น ต้นเล็กกับต้นใหญ่
ดอกไม้แล้ว
มันร่วงหมดแล้ว
หน่วย บุ้ย นี่เด้ยาย เพีย มันหล่นอยู่เพีย
เออ มันหล่นหมดแล้ว ว่าเสียดายว่ะ
ปาดพี่นะ
ไม่ ลมพัดเมื่อวานนี้ เมื่อวาน
อื้อหือ เบิ่ง สองลูก
อันนี้ลูกใหญ่
ลูกใหญ่ขนาด
อันนี้ก็ เอากินไป หมดแล้ว ร่วงเกือบหมดแล้ว ดก
โอ้ เต็มต้นอยู่เลย ขนาดว่าร่วงเนี่ยน่ะ ยายเอ้ย หวานขนาด
มาทำสุก อันนี้ลูกมันแตก
หวาน มันหวาน
มันยังบ่ทันหวานดี มันยังบ่ทันงอม อือหือ นี่แหละหวานในตัวเปรี้ยว อันนี้ต้นเล็ก ลูกเล็ก
อันนี้ลูกหวานนะ แอปเปิลมันหล่นเต็มพื้นอยู่พุ่น แอปเปิล
ร่วงหมดแล้ว โอ้โห เสียดาย
อื้อหือ
เนี่ยลูกเล็กเนี่ย ลูกเนี่ย เห็นไหม
หล่นเต็มพื้นได้บัดนี้
หล่นเต็มเลยนี่
อื้อหือ
เก็บก่อน ไม่ ลมพัดเมื่อวานนี่พูมาแบบกระหน่ำเลยอะ
มันกวนได้ไหมยาย
ฮะ กวนได้ สุกแล้ว
ยายแซ่บ
ต้นเนี่ย ต้นเนี่ยมันหวาน นี่ไงลูกมัน
หวานขนาดลูกนี่ มาหาเก็บกินของเราพ่อแม่พี่น้อง
มันเป็นบางปี บางปีเนี่ย ปีก่อนดก ปีนี้ไม่ค่อยดก แต่ว่าไม่ดกก็เห็นไหมร่วงทิ้งมันไปเยอะเลย
มันดกอยู่เลยนะ
กระถุงคนนี้มากระถุงจะเหลืออะไร <coughs> อยากกินก็เก็บโลดมันหมดแล้ว
หวานด้วย มารีวิวสวนเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง ป้าไปลักอัน หน่วยใหญ่มันแซ่บพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งลักหน่วยนี้กันนะ ลักมันแม่น โอ้ย มันก็บ่ถึงเลยยายเอ้ย ขาคนยังเหียนอยู่ เออ เมื่อกี้นี่แซ่บอยู่ <laughs> เก็บกินล่ะ มาหากินของเพิ่นได้นี่ ยาย หวานกรอบ
พอแล้ว พี่กินโดนลูกเปรี้ยว เปรี้ยว
แซ่บ แอปเปิ้ลเพิ่นหล่นเต็มพื้นอยู่พุ่น
ปีนี้ไม่ดก ปีที่แล้วเห็นไหม ดกร่วง ปีนี้ไม่ค่อยดก มันจะดกปีเว้นปี จะดกปีเว้นปี รกไปหน่อย เมื่อวานนี้แจกกล้วยคนละถุง คนละถุง
คักอยู่ เบิ่งแค่นี้พ่อแม่พี่น้อง โซเลยขี้ตากัน